ເວລາເດີນທາງຕໍ່ເນາະ ໄປທີ່ເມືອງສົບເບົາ. ຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດແຖວຮາວແສນ ຮາວແສນ ຮາວແສນ.
แล้วก็จะพากันขึ้นด่านป่าหางนะครับ ก็จะไปอัปเดต ก็คือไม่มีอะไรหรอกครับ ขึ้นไปแค่คุยกันให้เห็นสภาพของด่านป่าหางในปัจจุบัน แล้วก็ให้ได้รับอัปเดตข้อมูล คือด่านป่าหางจะเปิดเป็นด่านสากลแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันทำอิด แม่นบ่เซียง วันเปิด
แม่นละ
มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศลาวมานะครับ
ทางการเลยก็ว่า
เป็นทางการนะครับ ทีนี้ก็หมายว่าคนในประเทศที่ 3 สามารถที่จะจ้ำพาสปอร์ตออกได้ อย่างผมนี่ผมรอมานานแล้วครับ ก็คราวนี้ก็สบายแล้ว เข้าทางเซินลาก็เข้ามาทางหมอกโจว แล้วก็จับรถจากสบเบาเข้าประเทศลาวได้ เอ้ย เข้าไปซำเหนือได้นะครับ มันต้องมีรถโดยสารอยู่แล้วนะฮะ แม่นบ่เซียง
ແມ່ນແລ້ວ
ขนาดซำเตอยังมีเนาะ
ຊຳເຕີ
ซำเตอไปแทงฮวายังมีเลย แล้วซำเหนือจะมาหมอกโจวไม่มีได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สบาย ບ້ານຮາວແສນລະ ບ້ານເມືອງເລີ ບ້ານເມືອງຮັງເນາະ.
ຮາວແສນແລ້ວລາດແສນ.
ລາດແສນລະເມືອງຮັງເນາະ. ເມືອງຮັງ ໂອ້ ວິວງາມເລີຍເຈົ້ານີ້ນະ ແຖວນີ້ນະ. ໂອ້
ສຸດຍອດ
สุดยอดเลย
ຖ້າຢາກມາທ່ຽວມາທີ່ຊ່ວງນີ້ເດີ້.
ຊ່ວງນີ້ນີ້ງາມສຸດໆ.
ຄັນກາຍຊ່ວງນີ້ໄປແລ້ວກໍຈະເປັນນາເປົ່າໆຊີ້ນະ.
ดูแล้วครับ
งามแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยงามที่สุดแล้วนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ งามจริงๆ นะครับเนี่ย บริเวณนี้เนี่ย สุดยอด
ນາຄັນໄດ.
นาคันไดที่ไม่ได้สูงมากมาย แต่มันก็สวยงามนะครับ
ນ້ຳນີ້ເຂົາເອົາມາຈາກອັນສັນພູພຸ້ນແຫຼະ.
สมกับเป็นน้ำซำนะฮะ ดินแดนน้ำซำนะครับ เสียดายว่าแดดมันไม่ออกนะ มันฟ้ามันเป็นอย่างนี้แหละครับ มัวๆ
ຍັງມີເມັດຝົນຢູ່ເລີຍ.
มันมีฝน แต่แดดน้อย ขนาดมาหน้าหนาวก็ไม่มีแดดเลยครับ
ບ້ານວຽງຮັງ.
บ้านเวียงฮังนะครับ เวียงฮังหรือเมืองฮัง
ວຽງຮັງ ເມືອງຮັງເນີ. ໂອ້ ຊົມບັນຍາກາດທົ່ງນານີ້ນະ ສະອອນທີ່ສຸດເລີຍທຸກຄົນ ຢຸດຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ວິວງາມ
ເຫັນວິວແບບນີ້ຕະຫຼອດທາງ ຢຸດຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຈະໄດ້ຊົມແບບຄລິບຍາວໆເລີຍ.
สามเมืองล่องหมา สามเมืองเลียบหมา นี่คือพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำของแขวงหัวพัน แม่นบ่เซียง
ແມ່ນແລ້ວ.
ของแขวงหัวพันเลยนะครับ คืออากาศมันร้อน มันก็จะมีพวกผลหมากรากไม้ด้วย มะม่วง หมากกะล็อกอะไรเงี้ย หมากลำไยนะครับ
ໂອ້ ເຮືອນງາມແທ້ຫຼັງນີ້ນະ.
โอ้ เฮือนหลังนี้นี่งามเนาะ
ຫຼູຫຼາເລີຍ.
หาก็สร้างแล้วเนี่ย
ຫາກໍສ້າງໃໝ່.
เออ สร้างใหม่ ບ່າວຊຽງບໍ່ສ້າງຈັ່ງຊີ້ໄປ.
ໂອ້ ອະລັງການໂພດຕິ ເໝິດເງິນຫຼາຍໂພດ.
ລົດນ້ອຍເຮັດຫ້າງແຕ່ພໍໂຕເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ພຽງແຕ່ໃຫ້ມັນໂຮມຫົວກໍພໍແລ້ວ.
ถ้ามีเมียหลายคนก็ค่อยสร้างใหญ่ๆ
<laughs> ຖ້າມີເງິນຫຼາຍກໍຈະໄປສ້າງຢູ່ນະຄອນຫຼວງພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
<laughs> ໂອ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ສ້າງນະຄອນຫຼວງນີ້ ເຈີນີ້ນັ້ນ ທີ່ດິນມັນແພງເດ້
ເນາະ.
ແພງຍິ່ງເດ້. <laughs> โอ้ ทางโซนนี้มาทีไรก็เจอควายทุกทีเลยครับ
ປ່ອຍຄວາຍຕາມສາຍທາງ.
ตอนแลงๆ นี่เขาจะเอาควายกลับบ้านนี่ โอ้ ถ่ายมานี่ ตอนคล้อยค่ำยามแลงนี่บรรยากาศดีมากครับ
ເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນຕັ້ງເຮືອນຢູ່ຕີນພູ ປ້າ ຄັກແຕ່ວິວ.
ໂອ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວຊຽງເອີຍ ດິນເຈື່ອນລັດມາແລ້ວ ໂອ້.
ໂອ້ ທົ່ງນານີ້ນະ ເບິ່ງບ່ອນໃດກໍຍັງງາມ. ໂອ້ ຢຸດຖ່າຍບໍ່ໄດ້ແທ້ໆເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ແຮ່ງງາມ.
นาข้าวนี่งามจริงๆ เลยนะครับ แล้วเขาทำนาได้สองครั้งนะครับ ลองคิดดูดิ
ເຂົາກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍກຽມເຮັດນາແຊງ.
เกี่ยวข้าวแล้วก็ทำนาแซงต่อนะครับ โอ้ สายหมอกงามเลยเสียงมันนะ โอ้ย งามนะเสียงเนาะ สบเบาก็อีกไม่กี่หลักนี่แหละครับ
ປະມານ 5 ຫຼັກ.
ประมาณ 5-6 หลักนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะเสียงนะ
ສະອອນເນາະ ລ່ອງລຽບມາແຖວນີ້ເປັນລ່ອງທີ່ຍາວເນາະ.
ยาว
ເປັນລ່ອງທີ່ຍາວ ແລ້ວກໍພູສູງຊັນນີ້ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະແຖວນີ້ ກໍຄືຢູ່ແຖວທາງບ້ານເຮົາ.
มันเหมาะในการสร้างบ้านแปลกเมืองนะครับ เมืองเชียงค้อเก่านี่นะครับ หนึ่งในเขตหัวเมืองหัวพันห้าทั้งหกนี่ เชียงค้อนี่คือเป็นเมืองที่ โอ้ น่าจะมีคนอยู่เยอะแหละ แล้วคนทางเชียงค้อนี่อพยพไปทางอื่นเยอะครับ ประชากรเลยเหลือน้อยครับ แล้วมันก็แตกเป็นสามเมืองด้วยนะเสียงเนาะ
แบ่ง
แตกเป็นเมืองแอด เมืองสบเบานะครับ ประชากรมันเลยดูน้อยนะครับ แต่ในความเป็นจริงคือประชากรเชียงค้อนี่ถือว่าน่าจะมากสุดแล้วล่ะครับ นางัว
บ้านนางัว
นาที่มีแต่งัว โอ้ มายามนี้นี่มันชุ่มชื่นหัวใจนะครับ สดชื่นในหัวใจจริงๆ เลยนะครับ ชอบมาก นี่แหละบอกเมืองฮัง
บ้านเมืองฮัง
เมืองฮังนะครับ ถึงแล้วบ้านเมืองฮัง แถวนี้จะเป็นจุดสุม
จุดสุมของเขตใกล้ສົບເບົາ
นะครับ แต่ว่ามันก็ใกล้กับทางสบเบาแล้วนะ ก็มีตลาดน้อยนะครับ โอ้ย ข้าวงามมาเลยเสียง ยอมเลย ก็จะมีอาคารร้านค้านะครับ ขาดแต่เฮือนพักเนาะเสียงเนาะ
ເຮືອນພັກລະຍັງນ້ອຍ. ໂອເຄ.
หัวน้ำฮัง ฮัง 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 คือร้านค้าก็มีพอสมควรนะครับ โอ้ น้ำใส
ໂອ້ ນ້ຳເຊີແຮງ.
มีร้านซ่อมแปลง เนี่ยทางขึ้นไป
ໂອ້ ທາງຂຶ້ນໄປຍັງ
ยังยากอยู่ดี
ໄປຖາມເຂົາເຈົ້ານຳ.
ไป ยาวเลย โอ้ รถทหาร
ກຽມຈະຮອດເມືອງສົບເບົາເນາະ ຕົວເມືອງ ແລ້ວກະເຂົ້າເຂົາເຈົ້າຫາກະລ່ຳລານີ້ທາງນີ້ເນາະ.
เออ อันนี้ทางนี้จะดำลา
ຂຽວຈະນານ ກ່ຽວກວ່າ
ดำช้ากว่าชาวบ้านเขา เพิ่งจะออกรวงไม่นานนะครับ
ບ້ານຫາດຊານ ຢູ່ທາງເທິງເຮືອນເຂົາເຈົ້ານີ້ນາ ໂອ້ໂຫ ສຸດເລີຍເນາະ ນາຄັນໄຫຼ.
ป่าฮัง 28 หลัก ที่สวยของเส้นนี้นะครับ ต้นมะพร้าวเอเอนั่นคือบ้านคนอยู่นะครับ ບ້ານເລີເຊງ
ບ້ານເມືອງຮັງ.
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋.
ບໍ່ແມ່ນ ບ້ານ
ເຮົາເຄີຍໄປเนี่ย บ้านนี่นะ มะพร้าวเนี่ย
ບ້ານເມືອງ
เมืองอะไรวะ
ແມ່ນແຫຼະ ເມືອງໂຮມ ເມືອງໂຮມ
ເມືອງໂຮມຫວາ ที่เราเคยມາຍ່າງຫຼິ້ນ
ແມ່ນແຫຼະ ນະ ເພາະເມືອງໂຮມ ເມືອງຮັງຊີ້ນະ. ມັນຈະຊື່ຈັກຊ້ຳໆກັນນະ ຮາວແສນ ລາດແສນ.
เคยมาเดินเล่นตอนค่ำๆ ยามแลงกับบ่าวเซียงนะครับ มีแต่ FC เลยครับ FC บ่าวเซียง
ຫຼາຍຈອກເດ້.
นะครับ
ບ້ານເກົ່າແກ່.
โอ้ น้ำใสเลย น้ำหมนี่ทำให้คิดถึงน้ำหมที่เดียนเบียนฟูเลย ชื่อเดียวกันเลยครับ น้ำยมนะ
ບ້ານນີ້ຍັງຍາວເດ້ ຍາວລົງທາງ
โอ้ เป็นบ้านผู้ลาวนะ บ้านนี้เนาะ วัด มีวัด บ้านนาจรนี่เป็นบ้านผู้ไตนะครับ ผู้ไทยนะครับ อำเภอนาหมากเจอขัวแล้วนะครับ
ສາຍນ້ຳມາ.
ขัวที่จะขึ้นไปด่านป่าฮังแล้วนะครับ
ໂອ້ຍ ນ້ຳນອງສຸດແລ້ວນີ້ບໍ່ຂຶ້ນຮອດເນາະ. ໂອ້ ຍັງໄກ. ເມືອງສົບເບົາ.
เข้าเขตเมืองสบเบานะครับ แต่เราจะไปด่านก่อนนะ ไปด่านแล้วค่อยลงมาหาที่พักนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเมืองเชียงค้อ เมืองแอดนั่นแหละครับ ถ้าไม่มีจริงๆ ก็นอนตูบ
ຊຳເໜືອ ໜອງຄ້າງ.
ไม่อะ นอนตูบ เพราะต้องไปถ่ายทำรายการที่เมืองแอดครับ ไม่ถ่ายไม่ได้ครับ เมืองแอดมีที่ถ่ายเยอะนะครับ
ໂອ້ ວິວຈອບອອກງາມເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍ 2 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ຍັງ 20 ປາຍຫຼັກຈຶ່ງຮອດດ່ານເນາະ. ເຮົາກໍຈະແວະໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າທາງກໍງາມ ທາງງາມ.
แป๊บเดียว 24 หลักหนึ่งอะ ขอต้อนรับไปเลย ตอนนี้พี่น้องคนเวียดนามนี่เขามีเงินนะครับ